เนี่ยหาหยา
นี่ นี่ สวัสดีครับ เขยลาวคนอุบลครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเฮ็ด ป่นจิโป่มให้เบิ่งครับพี่น้องให้กินครับ เจ้าเล็กกำลัง จัดแจงอยู่ นี่ครับ จิโป่มเราก็เตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง จะ ต้มใส่น้ำปลาแดกกันเนาะ ต้มใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง เดี๋ยวจะ ถ้าเครื่องครับ กำลังจี่โอ้เตาแก๊สจี่อย่างดีนะเล็ก มาตรฐานเออสบายดีบ่
ดังไฟ สบายดีทุกคน
เออ อ่ะ เอามาตำมาตำ
บ่เห็น <laughs> บ่เห็นฮอดตอนนั้น
นี่ เออ นี่ดอกสิบแปดโตพี่น้อง
บ่ถึงฮอดซาวโตจ้ะ
ตำมันละเอียดเด้อ นี่จิโป่มเราก็ละเอียดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาน้ำปลาแดกที่เราต้มกับจิโป่มใส่ลงไปครับ
ใส่หลายอยู่บ่
ถ้ามันข้นแน่นะ
พอบ่ ใส่อีกบ่
ใส่อีกจักหน่อยมันข้นหมด
อืมคนก็ได้หลายอยู่เด้อ
เออ เคียงเลย ไม่ขอมัน อืมปรุงปรุงมานี่
ใส่ผงนัว
ผงนัวแป้งนัวพี่น้อง
อืม ใส่หลายแซ่บหลาย อืม น้ำปลาใส่
น้ำปลาเท่านี้จบ
สิเบิ่ง
อ้าวชิมเบิ่งเอาหอมมาซอยใส่ หอมสดซอยเรียบร้อยพี่น้อง เราก็จังเอามา ใส่ โอ้หลายเติบเด้อพี่น้องสิบ สิบแปดตัวนี่ได้หลายเติบเด้อครับเด้อคน โอ้ยเกือบมันเต็มถ้วย ของเบิดของเบิดได้
เนี่ยหาหยา
เฮ้ย นี่หอมห่วยกับแบบ แก้ว
อะไร นี่ไง
อืมพร้อมแล้วนี่
มันกระดูกมันเป็นฆาตกร
เอ้ยปั่นเลย
นั่นกูบอกแล้วมันเป็นฆาตกรนี่เลย
โอ้เขาขึ้นเหนียวเถอะ
แล้วมันไม่
คนเนาะ
กลายเป็นมือปืนว่ะ มันยิงไม่แม่นเลยขนาดมันแหลกขนาด
อืม
เตอร์เตอร์อยู่บนนี้ เออสวย
แซ่บๆเนาะ
เดี๋ยวเตอร์ชนะ
นั่งเรื่องเขากันครับ
เนี่ยเตอร์อยู่เนี่ย โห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 